ฮัลโหลสวัสดีทุกคนวันนี้ น้องดีมจะพาทุกคนไป รอเบิ่งนาซึ่งตรงนี้แบบฝนตกมากทุกคนเดี๋ยวจะให้เบิ่งนี่ ทุกคนเบิ่งน้ำนาค่ะเจ้าโหเต็มเลย ตอนแรกเมื่อกี้ตอนที่ย่างออกมาฝนยังไม่ตกเลยบาดย่างออกมาแล้วตกเลยพี่น้ำน้ำห้องนี่ก็แบบเต็มเลยทุกคน น่าจะมีปีงโอ้ย ตอนแรกกันบอกพอแล้วบอกว่าเฮ้ยย่างออกไอ้ขี่รถออกไปเบิ่งสวน สวนยางเบิ่งว่าบางทีแบบย้านงัวเข้าเพราะว่าช่วงนี้แบบบ่ค่อยมีหญ้าสักเท่าไหร่เท่าไหร่เออแล้วน้องดีมก็เลยว่าอุ๊ย ได้ย่างไปเบิ่งทุ่งนานำเลยว่าเข้าที่เฮาเฮ็ดว่าสิสูงเท่าไหร่เนาะของเขาเจ้าก็หาจะเริ่มสีดำ เอ้ยเริ่มไถของน้องดีมเข้าปงละเรียบร้อยแต่บ่ฮู้ว่าสิปงออกสไหนบ่เดี๋ยวไปเบิ่งกัน อุ้ยล้ม ตึงตึง เช้าที่สดใสตื่นมาพร้อมฝนตก <laughs> เอาไปเอามาก็หนาวเพื่อนนะ เดี๋ยววันพุธแม่เวิร์นก็มาแล้วอุ้ย <laughs> มาแล้วก็ไปอีก นี่ทางที่ทำมา ย่างมา ตังตะดัง ช่วงนี้ปิดเทอม ก็ไม่ได้ไปใส่ดอก อยู่แต่บ้าน แล้วก็ไปสวนอำ พอ อุ้ยอหย่างอ๋อ คิดว่าเห็ด ทุกคนช่วงนี้ มันจะมีบงขนตอนยังน้อยเคยจับมาลิ่นแต่ตอนใหญ่อึบกา ไม่กล้าทุกคนเมืองทาง ฮ่าฮ่าฮ่าจังไหนล่ะเมื่อกี้น้องดิวก็เกือบล้มแบบนี้แหละตอนยางมา เฮ้ย ประตูพอแล้วไข่อันหนึ่ง มันงัวเข่าซะว่ะ โอ้ my god ใครมาไข่ของพ่อไว้ นี่เสื่องพอแล้วบอกน้องดิวมาเบิ่งอยู่นี่ส่วนอย่างตัวนี้ว่ามีงัวเขาบอ เดี๋ยวเซ็กสายตากดสอบบ่มีไปทุ่งนาต่อ <laughs> หนาวหนาวหนาว อึ๊บ ปอทุกคนมึงย่า Oh no วัด ทุกคน แล้วก็ได้ย่างบุหญ้าซึ่งหญ้านี่แบบมันคันคายเด้แต่ดีที่นุ่งส่งขายาวมาไง ไปกันต่อ ตึง เฮ้ย ฝนเริ่มคอยลงละแต่ก็ต้องตั้งเดี๋ยวที่โทรศัพท์ เพราะทุกคนฝนตกสุดนี้แบบหญ้าแบบ ฮึบขึ้นมาเลย สูงมาก ต้นกล้วยจนแบบสิว่าเห็นเดี๋ยวนี่ นี่ อ้า เดี๋ยว นี่ไง ทุกคนเบื้องหว่างต้นหญ้าท่วม หญ้าท่วมไปเลย ว่าว่าแต่บางนัดต้องหยิบมืดหรอวะ คือสิมืดแต่เห็นพอแล้วเอาเมือเหือนอยู่ นี่คนได้ยินเสียงบอกเขาเจ้าไถนา ว้า นี่ย่างไปข้างหน้ากันเดี๋ยวสิเจอเขาให้เดี๋ยวไปเบิ่งเขาให้ อุ้ย ตึงแต่ดึง อู้ สับสินน้ำ เดี๋ยว ไป นะตั้งใจมานี่เอาให้มันถึงน้ำ แต่แบบมันพัดสะท้อนเอาขันโฮมเป็น ที่บอใช่ทุกคนอยากเห็นเข้านาน้องดีมบอเอ้ยเขาให้เพราะว่าย่างไว้ต้องเจอเขาให้ก่อนเขาเจอเขานาทุกคนอยากเห็นบอกว่าเขานา น้องดีมสูงเท่าไหร่แล้ว อุ้ยต้นยางเอ้า อ้าว อ้าว อ้าวเหลือแต่คอ <laughs> สงสัยกำลังสิ ฟื้นตัวอืม ไม่ ทุกคนนี่เขาให้ เดี๋ยวกล้องหลัง นี่ไง อุ้ย ว้าว เขาให้นี่สิเป็นน้องดีมแล้วพอแล้วแม่เวิร์นน้องดาวน้องอยู่เหือนเนาะบนมาเฮ็ดสวย นี่ ทุกคนมึงหมอกหมอกเอ้ยเมฆหมอกโคตรแบบงามเลย พุ่น ว้าว เขาให้กาซีได้ประมาณนี้ ว้าว โอเค เฮ้ย เฮ้ย น้ำท่วม แล้วจะข้ามไปจังไหน ลืมไปเลย ปกติสิย่างข้ามบ่นี่ นั่นทุกคนเข้านะ เดี๋ยวสิซอกทางไป ทางไหนแล้วบ้านี่ โห ไปทางไหนเออน้องดีมเห็นขอนไม้ขอนหนึ่ง ยูหันเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าสิข้ามได้บ่ในย่างไปแล้วแบบพลาด ตกลงน้ำปีงจับ บุยเหสวยได้เพราะบุยเหมานำ นี่ เฮ้ยทุกคนนี่ผมน้องดีมเริ่มยาวแล้ว ตัดอีกบ่ <laughs> ไปตัดอีกบ่ บ่บ่เอาละ ไม่เอาแล้ว เฮ้ยของสมีหนึ่งเราสามารถโดดข้ามได้เลย แต่ ที่โดดแท้ว่ะ บ่โดดดอก ถ้าพาดขึ้นมานี่ถือว่า เรียบร้อยเปียกโช นี่ไงทั้งนี้ว่ามีขอนไม้ตัวนี้ นี่ ข้ามบ่ ข้ามบ่อืมไป เฮ้ยแต่คือสีหักนี่แหละ แต่มันคือสีหักนี่แหละโดดดีกว่า ไป เดี๋ยวมาโดดข้าม โดดอีหลีบ่มาโดด หนึ่งสอง หนึ่งสองปึ๊บอุ้ย ได้แล้ว ดีเนาะโทรศัพท์บตก นี่ทุกคนพร้อมที่เบิ่งเขาโอ้ my god ข้าวมันคือเป็นจังซี่ อ่ะคือบ่งาม เนี่ย ทุกคนเบิ่งข้าว มันคือออกจังซี่ โอ้ สิได้กินข้าวแบบปีนี้ เมื่อวานเกี่ยวมาได้หน่อยเดียว เนี่ย เฮ้ย โอ้ my god หรือว่าตอนแรกมันต้องเป็นจังซี่วะเดี๋ยวค่อยแบบปุ้งออกมาอีกอือบางทีอาจจะได้แม่นบ่ ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า แม่ ถ้าแม่เบิ่งคลิปนี้อยู่เบิ่งเขาให้ เบิ่งเขาหนาว เพราะว่าแม่เวิร์นไป เวียงไงแม่เวิร์นเลยบ่เห็น แม่ ถ้าแม่เบิ่งคลิปนี้นี่เบิ่งเข้านา <laughs> โอ้ย ทุกคนเบิ่งนี่ให้อื่นก็โอเค แต่หญ้าหลายๆ ตึง คุณ โอ้ my god สิได้กินข้าวนาอยู่แบบนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า อุ้ย เซตกขนาพอดีปิ่งจับ ปิ่งก็หลายหลาย ไปแล้วสีย่าง ชึบ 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 ฮี ฝนซะตกอะเดฉันทำอะหยุดกัง ทุกคนเบิ่งเมฆหมอก ธรรมชาติดีสุดๆ อยากเก็บหอยอ่ะแต่มันบ่มีหอยให้เก็บ <sighs> เห็นเข้านาแล้วท้อ <laughs> ท้อมากนะ บุกไปละเดี๋ยวยันท้อกว่าเก่า เดี๋ยวเดี๋ยวจักเดือนสองเดือน มาเบิ่งอีกครั้ง ว่า มันสีงามขึ้นบ่ ไปฟ้องพ่อก่อน ไปฟ้องอีพ่อ เข้านาบ่งาม แต่เขาให้คือ งามนี่ แต่ก็โอเคอยู่ มั้งแต่ก็อยากให้งามทั้งสองอันแหละ อันนี้บ่โดดล่ะ ที่ย่างข้าม ทุกคนว่าน้องดิมสิตกบ่ เนี่ย ขาสั่นดึกดึกดึกอยู่ อุ้ย อุ้ยรอด <laughs> แบบทุกคนตอนตอนย่างกันบอกมันแบบสั่นดึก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 อยู่แหละก็นี่ก็อุ้ยมันสิหักบอมันสิหักบอแต่ก็ รอด แล้วก็จะเจอตัวนี้ นี่ไง <laughs> ทุกคนตอนน้ำน้อยเคยจับลิ้นน้ำน้องดาเฮ้ย นั่นอยู่ไปจับแต่น้องดาจับอ๋อไม่ละ จับมาถอนขน จับวงมาถอนขนตอนจำน้อยอ่ะนี่ไง แบบน้องได้จับมันหมดแล้วก็ถอนถอนขนมัน ขนหนาวลุก ทำได้ไง <laughs> ความสามารถพิเศษเฮ้ย แล้วอันนี้มาโพสได้ยังไง <laughs> บางหน้านี่มันโพสได้ยังไงอ๋อแม่เวิร์นเอามาปลูก เป็นจุดเป็นจุดเลย เป็นจุดเป็นจุดเลย อู้เบิ่งอยู่ อ่ะขันหมบังขันหมออก ตึง โอเค <sighs> เมื่อเสร็จภารกิจของเรา ตอนแรกพอแล้วบอกว่าเบิ่งติงัว เบิ่งเข้าให้พ่อเลยเดี๋ยวไปว่าให้พ่อฟังพ่อเข้าคือเป็นอย่างสิมันจะได้กินอยู่วะ นี่แต่ให้ เฮ้ยเดี๋ยวมื้อหน้าจะไปเบิ่งให้ลุง เนาะเขาจะไปเบิ่งให้ลุงให้แถวคีน้ำสารที่น้องดีมน้องด้าพอแล้วเฮ็ดก็ไม่เวิร์น แต่ตอนมันหาแต่เฮ็ดบางหนึ่ง น่าจะยังน้อยอยู่ ซึ่ง ทุกคนเข้าเข้าน้าไผ่อันใหญ่สมัยละเดี๋ยวมาอวดกันเบิ่ง ห้องดิมประมาณนี้ คืบหนึ่ง จากจากตรงนี้มาหาตรงนี้แห่ ว้าว เฮ้ยอยากให้ทุกคนมาเล่นเว้ยช่วงนี้เบิ่งทุกคน นี่แล้วก็ทางนี้ สวยมาก ป่านแบบเฮ้ยเขาแบบ ปะประมาณเฮ้ยขนาดอยู่วัดยังสำนี้ถ้าแบบผูผูเอ้ย ภูหัวโล้นสิ งามสำไหน ว่าแล้วอยากไปเลย ฮ่า โอเคทุกคนคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เลยเนาะ โอเคทุกคนคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เลยเนาะ ฝนกำลังสิตกอีกแล้วเมื่อกี้นะ ฟังจากเสียง เนี่ย มันมาทางนี้ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องดีมก็ขอตัวลาไปก่อนจบคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมและน้องได้เฮ็ดคลิปต่อไป และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องน้องดีมน้องด้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกคนนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ ปึ๊บ เก็บคันโฮม เมื่อเฮือน <laughs> นี่ บาย